ตัวนี้จะเป็นโหลปลาขนาด 4x6x8 นะครับ ความสูงจะอยู่ที่ 8 นิ้วครับ กระจกหนา 3 มิลครับ งานละเอียดครับ โดยช่างฝีมือครับ หินนี้จะเป็นหิน สีชมพูครับ ตกแต่ง ฝากกดติดตาม ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับ